สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ในวันที่ 24-29 ธันวาคม 2564 พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ออกตรวจแรงงานในสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานณสำนักงานจำนวน 8 ราย และทางโทรศัพท์จำนวน 10 รายค่ะ วันที่ 24 ธันวาคม 2564 นายควง ใสแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้นายการพีระเกียรติขจร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมโครงการเฝ้าระวังผลกระทบทางสุขภาพจากการทำงาน สัมผัสสารเคมีของลูกจ้างในสถานประกอบการ ดำเนินการโดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 เชียงใหม่ เพื่อคืนข้อมูล และให้ข้อเสนอแนะแนวทางในการดูแลสุขภาพ ความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้าง แก่สถานประกอบการ และร่วมวางแผนบูรณาการการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของแรงงาน สถานประกอบการในจังหวัดลำปางต่อไป ณ ห้องประชุมศูนย์โรคเรื้อน จังหวัดลำปาง โดยมีนางสาวเมตตาคำอิน นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมค่ะ ต่อมาในวันที่ 27 ธันวาคม 2564 นายควง ใสแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลำปาง ครั้งที่ 12/2564 ณ ห้องประชุมรักองค์กร อาคารประชาสัมพันธ์โรงไฟฟ้าแม่เมาะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.แม่เมาะ โดยมีนายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานการประชุมค่ะ และในวันที่ 28 ธันวาคม 2564 นายควง ใสแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้นางสาววรินทร์ยวงนุ่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำปาง ครั้งที่ 12/2564 ณ ห้องประชุมอาลำพาง ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลำปาง โดยมีนายอนวัฒน์ สัตบุตร ปลัดจังหวัดลำปาง เป็นประธานการประชุมค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ อย่าลืมหมั่นล้างมือสวมแมสแล้วก็ที่สำคัญขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสสคลำปางด้วยนะคะ และพบกันใหม่ปีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน